ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่บนภูเขาครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งเอื้องที่มีความสวยงามอีกจักชนิดครับนี่ก็คือเอื้องช้างน้าวเนาะครับหรือว่าเอื้องตาควายครับ ก็ถือว่าเป็นเอื้องที่เกิดตามธรรมชาติครับอยู่บนลานหินเนาะครับหรือว่าอยู่บนก้อนหินครับ ครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามครับสะดุดหูสะดุดตาเนาะครับดอกของเพิ่นก็ถือว่า เป็นที่เป็นจุดเด่นครับเพิ่นสิมีจุดเด่นก็คือบริเวณปากดอกของเพิ่นล่ะครับตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับ เพิ่นสิมีจุดสองจุดครับสิมีสีม่วงอมแดงครับ บริเวณปากดอกของเพิ่นก็สิมีขนล่ะครับ มีขนสีขาวถือว่าเป็นที่ จุดเด่นของเพิ่นล่ะครับเป็นจุดเด่นเนาะครับ ครับก็เป็นเอื้องที่มักพบได้บ่อยครับเจอได้ตาม ภูเขาเนาะครับแล้วก็บริเวณ ที่เพิ่นมีก้อนหินครับ สิมีก้อนหิน ใหญ่ให้เพิ่นเกาะเพิ่นก็สามารถอยู่ได้ครับแล้วก็มีความทนทานต่อความร้อนได้ดีครับทนแล้งได้เนาะครับ ก็ถือว่าเป็น เอื้องที่เกิดตามธรรมชาติที่มีความทนทานครับ พี่น้องก็คิดเบิ่งว่า ก้อนหินเวลาตากแดดเวลาหน้าแล้งครับเพิ่นสิมีความร้อน สูงขนาดใดเนาะครับแต่ว่าเอื้องชนิดนี้ก็ยังสามารถอยู่รอดให้ ได้เจริญ เติบโตงอกงามให้เราเห็นดอกของเพิ่นได้ทุกปีเนาะครับ ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ ให้พี่น้องเบิ่งต้นที่ผมปลูก นำครับว่าเพิ่นมีความงามแตกต่างกันบ่ครับเพราะว่าเพิ่นก็ ออกดอกให้เห็นคือกันเนาะครับ ครับสำหรับกอนี้ก็ถือว่าเกิดเองตามธรรมชาติครับเพิ่นก็เกิดอยู่บนก้อนหินใหญ่เนาะครับ ครับนี่ก็คือต้นที่ผมปลูกครับเพิ่นก็ออกดอกในช่วงเวลาเดียวกันเนาะครับก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนครับเพิ่นสิเริ่มออกดอกเนาะครับ เราก็สามารถพบเจอดอกของเพิ่นได้ทุกปีครับสำหรับเอื้องชนิดนี้ครับ ดอกของเพิ่นก็มี ขนาดที่ใหญ่ครับสะดุดหูสะดุดตาเนาะครับ สีของเพิ่นก็คือเพิ่นสิออกสีเหลืองครีมครับ บริเวณปากดอกของเพิ่นก็สิมีจุด เป็นสีม่วงอมแดงตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ครับการปลูกของเพิ่นก็สามารถปลูกได้ง่ายครับก็คือเราก็นำเอา กาบมะพร้าวสับละครับหรือว่าอาจสินำเอาพวกกาบไม้ครับผสมกันนะครับเศษ ก้อนถ่านหรือว่าเศษก้อนอิฐเศษหินต่างๆครับมาผสมกันนะครับ นำมาปลูกก็สามารถปลูกได้ครับสำหรับเอื้องชนิดนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความทนทานสูงครับ ปลูกแล้วเราก็ตั้งไว้บริเวณที่มีแสงแดดทั่วถึงได้ครับเพิ่นสิมีความเจริญงอกงามได้โดยดีครับสำหรับเอื้อง ช้างน้าวเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาซอยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ